ก็จะนอนอ่ะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ก็นอนอ่ะ
รถไม่พอนั่งแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไง
เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ดูดูไม่
จนเราได้มาเจอ All New อีซูซุ MU-X คันนี้นะคะรถครอบครัวที่ตอบโจทย์เราสุดๆ ชีวิตแม่น้องไปไหนแต่ละทีพะรุงพะรังแต่ปลอดภัยหายห่วงไปนะจ้าเรามีระบบ Step Sensor อำนวยความสะดวกให้แก่เรา การเดินทางครั้งนี้ลูกก็ happy สุดๆไปเลยจ้าขนของได้เยอะมาก ระหว่างทางลูกๆของเราก็ง่วงนอนเราก็สามารถพับเบาะแล้วก็ปูที่นอนนอนบนรถกันไปเลยจ้า หมดกังวลเรื่องการแย่งที่นั่งกันลูก happy แม่ก็ happy สุดๆไปเลยจ้า ต้องยกให้เขาเลย All New อีซูซุ MU-X รถครอบครัวที่ตอบโจทย์ จุได้มากกว่า ความสุขก็มากกว่าเดิม